สวัสดีครับ ผม see me code
วันนี้เราจะลองมาทำโจทย์ leetcode กันนะครับ ข้อที่ 19 remove nth node from end of list โจทย์เนี่ยจะให้เจ้าตัว linked list มานะครับ เป็น head เหมือนเดิม แล้วก็ให้เจ้าตัว integers n มา โดยที่เขาบอกว่าให้เรา remove เนาะหรือว่า delete node ตัวที่ n นับจากข้างหลัง นับจากท้ายของ list นะสมมุติว่าเรามี linked list ที่เป็นเลข 1 2 3 4 5 แบบนี้เนาะตัวที่จะต้อง remove ออกก็คือเลข 4 แดงๆ ที่เขาขึ้นมาประมาณนี้นะโดยวิธีการ remove ก็คือเอา node ตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วก็เอาเลข 3 ไปต่อกับเลข 5 แทน สมมติว่าเขามี head มาให้เป็น 1 ก็คือมีแค่เลข 1 ตัวเดียว แล้วก็ให้ n เท่ากับ 1 นั่นก็คือเราก็ remove เจ้าตัว head ทิ้งไปเลย แล้วก็อีกอันนึงก็เหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดเรามี head 1 แล้วก็ต่อเป็น 2 มาเนี่ย ให้ remove n ตัวเดียวตัวเดียวนะครับ n 1 n เท่ากับ 1 ก็จะเป็นเลข 2 ก็นับจากข้างหลังก็เป็นตัวที่ 2 ข้อนี้ดูเหมือนจะไม่ยากนะครับ ดูเหมือนจะไม่ยาก เราสามารถที่จะหามันได้ด้วยการวน loop ไป แล้วก็เราก็จะได้ไซส์ของเจ้าตัว list linked list ตัวนี้มานะครับ list node linked list ที่มันต่อเนื่องกันตัวนี้มา แต่ว่าความยากของมันจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ follow up questions ตรงนี้นะครับ ที่เขาบอกว่า could you do this in one pass ก็คือว่าเราสามารถที่จะวน loop แค่รอบเดียวได้ไหมวน loop รอบเดียวได้ไหมแทนที่เราจะวน loop รอบนึงเพื่อจะหาไซส์มันแล้วก็วน loop อีกรอบนึงเพื่อที่จะ delete มันเนี่ยเราวน loop ให้รอบเดียวจบเลยได้ไหม แล้วก็ delete มันไปเลยแค่รอบเดียว ซึ่งมันทำได้นะครับ มันทำได้ แต่ว่าก็ถ้าใครที่ไม่เคยทำอาจจะยากหน่อย ส่วนตัวผมก็รู้สึกมันยากระดับหนึ่งเลยเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้วนรอบเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ยากมาก อันนี้ก็ผมก็วาดเจ้าตัว linked list นะตามแบบ example ที่เขาให้มาเลยนะครับ โดยที่ผมจะมีสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเจ้าตัว h แล้วก็ m ก็พูดง่ายๆคือเราจะมี pointer 2 ตัวอยู่ที่ header มัน แล้วก็เราจะวน loop รอบเจ้าตัว linked list ปกติเราก็ใช้ while loop ถูกไหมแล้วเราก็ค่อยๆ increase ค่า counter ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะมีเจ้าตัว n value ที่เขาให้มาเหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้สังเกตก็คือว่าเวลาเราต้องการที่จะ remove node ไหนก็ตามในเจ้าตัว linked list สมมติว่าผมต้องการในที่นี้ผมต้องการ remove node ที่ 4 ออกไปถูกไหมครับ เราจำเป็นจะต้องรู้ node ก่อนหน้ามัน นั่นก็คือ node 3 แล้วเราค่อยเอา node 3เนี่ยไป point ไปที่ 5 แทน เรารู้ node มันเนี่ยหรือว่าเราได้เจ้า node นี้มา เรารู้ว่า node เนี่ยคือตัวที่เราต้อง remove เราก็ยัง remove ไม่ได้ถูกไหมเราต้องรู้ตัวก่อนหน้ามัน แล้วเราค่อยไป remove ใช้วิธีการเปลี่ยน pointer จากตัวก่อนหน้ามัน นั่นก็คือ approach ที่เราจะลองทำกันวันนี้ โอเค แรกเริ่มเลยนะครับ แรกเริ่มเลย เราก็จะทำการเลื่อน เราทำการเลื่อน pointer เลย เพราะฉะนั้นผมก็ทำการเลื่อนเจ้าตัว pointer h มาไว้ที่ตรงนี้เนาะ แล้วตอนที่เราเลื่อนเนี่ย เราก็จะทำการในบรรทัดสุดท้ายปกติใน while loop เราก็จะทำการ increase ค่า counter ตรงนี้ด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้น counter ตรงนี้จาก0มันก็จะกลายเป็น 1 โอเค อันนี้ตัว pointer m ผมก็ยังไม่ทำอะไรกับมันนะ ยังปล่อยมันไว้เหมือนเดิม หลังจากนั้นเราก็เลื่อนต่อนะครับ ผมก็จะเลื่อนเจ้าตัว pointer h มาไว้ที่ตรงนี้ ซึ่งมันก็จะเป็น 3 เนาะ counter ก็ยังเป็น 1 อยู่เนาะ แต่ทีนี้พอผ่านมาบรรทัดสุดท้ายผมก็จะไป increase ค่ามันให้มันกลายเป็น 2 counter ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 2 โอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ทำการเลื่อนเจ้าตัว h เหมือนเดิม h ก็จะเลื่อนตรงนี้เนาะเขายังเป็น 2 อยู่ใน iteration นี้ แต่ว่า at the end เราก็จะไปทำการเปลี่ยนค่า counter ตัวนี้ให้กลายเป็น 3 นะในบรรทัดสุดท้ายของ while loop เราจะเปลี่ยนให้มันเป็น 3 โอเค หลังจากนั้น iteration ถัดไปผมก็ทำการเลื่อน pointer ต่อ ผมก็จะเลื่อน h มาไว้ที่ตรงนี้ ก่อนที่เราจะไป increase ค่า counter ตัวนี้ให้กลายเป็น 4 สิ่งที่ผมเจอก็คือว่า ผมเจอว่าไอ้ count ตรงเนี้ยเลข 3 เนี่ยมันมากกว่าเลข 2 แล้ว เลข 3 เนี่ยมันมากกว่าเลข 2 สิ่งที่ผมจะทำด้วยก่อนที่เราจะเปลี่ยนค่านี้ให้กลายเป็นเลข 4 เนี่ย ก็คือผมก็จะเลื่อนเจ้าตัว m pointer นะ เราเลื่อนมันก่อน แล้วเราค่อยไปเปลี่ยนค่ามันให้กลายเป็น 4 โอเค หลังจากนั้นเราก็เลื่อนต่อถูกไหมฮะ next iteration counter เป็น 4 แล้ว เราก็เลื่อนเจ้า h h ก็จะเดินเลื่อนออกไปจนกลายเป็น null นะใน iteration นี้ แล้วเราก็ 4 เนี่ยมันมากกว่า 2 ถูกไหม counter มันมากกว่า 2 เราก็ทำการเลื่อนเจ้าตัว m ด้วย ถูกไหมฮะ เพราะ 4 มากกว่า 2 อันนี้คือเงื่อนไขในการเลื่อน pointer เรา หลังจากนั้นเราก็ไปเปลี่ยนเจ้าตัว count ตรงนี้ให้กลายเป็น 5 พอ next iteration สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่า h เนี่ยมันไป point ที่ null แล้ว เพราะฉะนั้น loop เนี่ยก็จะโดน break ก็จะจบนะครับไม่ทำต่อ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเจ้าตัว m เนี่ยมันจะ point อยู่ที่ตัวก่อนหน้าที่เราจะลบพอดี นั่นก็คือเลข 3 ถูกไหมฮะ สังเกต เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำได้คือว่าผมก็จะ disconnect connection ตรงนี้ออก ถูกไหม แล้วเราก็เอามันมา connect ตรงนี้แทน ถูกไหมฮะ มันก็จะกลายเป็น linked list ที่ต่อเนื่องเป็น 1 2 3 5 แทนแล้ว ถูกไหมฮะ นั่นก็คือการที่เราจะ delete มันออก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำคือผมก็จะเรียกเจ้า node ตัวนี้ m เนี่ย dot next เท่ากับ m next next ถูกไหมฮะ ก็จะเป็นการเลื่อนเรียกว่าเลื่อนลบ point ลบเจ้า node ตัวนั้นโดยสมบูรณ์ ก็หน้าตาเดี๋ยวจะเขียนให้ดูมันจะประมาณนี้ มันก็จะกลายเป็น m next ถูกไหม เท่ากับ m next next ประมาณนี้ถูกไหมฮะเพราะว่า m next ตอนเนี้ย ก็คือ 4 อยู่ ส่วน next ก็กลายเป็น 5 แล้วเราก็เปลี่ยนบอกว่า ให้ m next เนี่ยไปเป็น 5 แทน ถูกไหมฮะ m next ไปเป็น 5 แทน ก็จะได้โค้ดมาหน้าตาประมาณนี้ ก็วิธีการคิดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเลื่อนแค่ครั้งเดียว โอเค ก็ เมื่อสักครู่ไอตัว algorithm ที่เราได้มาก็ถือว่าเป็น algorithm ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ สมมุติว่าเราได้เจ้าตัว n เป็น 5 แทน เราต้อง remove n เป็น 5 จากนับจากข้างหลังนะครับ นับจากข้างหลังนั่นแปลว่าตัวที่เราต้อง remove เนี่ยมันคือตัวแรกถูกไหมฮะคือตัว head เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ algorithm เมื่อสักครู่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะ move head ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ increase เจ้าตัว counter นี้ไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเนี่ย head เป็น null ออกไปเจ้าตัว counter เนี่ยก็จะกลายเป็น 5 แล้วเราก็ใช้วิธีการเดิมถูกไหมเราใช้วิธีการเดิมเราก็บอกว่า m ของเรา next เนี่ยจะเท่ากับ m next next เนี่ย นั่นก็จะเกิดอะไรขึ้นฮะ นั่นก็จะกลายเป็นว่า เราจะไป point 1มาที่ 3 แทน แล้วเราก็จะกลายเป็นว่าเรา remove 2 ไป ซึ่งถามว่ามันผิดไหม มันผิดถูกไหมฮะ เพราะว่า 2 ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการจะ remove ตัวที่ต้องการจะ remove จริงมันคือเลข 1 ตัวแรก โอเค ก็วิธีการเช็คนะ วิธีการเช็ค edge case แบบนี้เราก็สามารถเช็คได้ที่เจ้าตัว counter ของเรานะ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเรียกว่ามันไปเท่ากับ n เมื่อไหร่นะ ตอนที่ loop มันหลุดมาแล้ว เราสามารถที่จะ return head dot next ได้เลย head dot next หรือ m dot next ได้เลยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการทำ วิธีการ prevent เจ้าตัว edge case ผมก็จะทำการเรียกว่าสร้างเจ้าตัว pointer ขึ้นมาตัวใหม่เนาะก็ผมพยายามจะไม่ไปแก้เจ้าตัว head ที่เขาให้มาสร้าง pointer ตัวใหม่ดีกว่า ให้มัน point ไปที่ที่เดียวกันก็คือ head ให้มันชื่อว่า h เราก็จะมี pointer อีกตัวหนึ่งเนาะก็ตามที่เรา ดูเมื่อสักครู่นี้เราก็ใช้ชื่อมันว่า m แล้วกันให้มัน point อยู่ที่เดียวกันณจุดแรก แล้วเราก็จะมีเจ้าตัว count นะครับ counter เราก็จะให้เริ่มมันที่0ผมก็จะบอกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้น สมมติว่า h ไม่เท่ากับ null เนี่ยเราก็จะเลื่อนเจ้าตัว h ไปเรื่อยๆถูกไหมมันก็จะเป็น h เท่ากับ h next เนาะแล้วเราก็จะ คอยเลื่อนเจ้า counter นี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าข้างในนี้เราก็จะมี conditions นะครับเพื่อเช็คว่าโอเค ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เจ้า counter ตัวนี้มันมากกว่า n นะครับ สิ่งที่เราจะทำด้วยก็คือเราก็จะเลื่อนเจ้าตัว m M pointer ด้วยก็เป็น m pointer m เท่ากับ m dot next โอเค แล้วก็เมื่อถ้าเกิดมันหลุดออกมาจาก loop แล้วเนี่ยเราต้องเช็คก่อนเนาะว่าเจ้าตัว counter เนี่ยมันดันไปเท่ากับ given n ที่เขาให้มาหรือเปล่า นั่นแปลว่าถ้าเกิดมันเท่ากันเนี่ยแปลว่าเขาจะพยายาม remove node แรก ถ้ามันเท่ากันเนี่ยผมก็ทำการ return head นะ head ก็คือเจ้าตัวที่เขาให้มานะ สังเกตว่าเราไม่ได้ modify head อย่างที่บอก ก็จะเป็น head dot next แต่ถ้าเกิดมันไม่เท่ากัน สิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราก็จะบอกว่า n m pointer m dot next จะเท่ากับ pointer m dot next dot next หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะ return head ออกไปได้เลย เพราะว่า head เราไม่ได้ modify อะไรเลย ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเดี๋ยวลองรันดูนะครับ โอเค ก็สวยงามนะเราลองเพิ่ม test case ก็ได้ อันนี้เพื่อความชัวร์เนาะ test เจ้าตัว edge case ของเรา ก็ให้เป็น 5 นะก็ต้อง remove node แรกครับ โอเค ก็ยังถูกอยู่เนาะโอเค งั้นลอง submit ดูเลยครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ถือว่าเป็น algorithm ที่ดี
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีตรงไหนสงสัยหรือติดอะไรหรือว่ามี solution ที่ดีกว่าก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ